สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพวกเรานะครับผมกับจ๊เอนะครับกับกับ JadTem Channel นะครับผมก็วันนี้ผมก็มา รีวิว ของเล่นใหม่กันเมื่อครั้งก่อนนะครับผมที่เรารีวิวเกมนะครับผม Nintendo Switch Lite นะครับผมรุ่นโปเกมอนเนาะก็วันนี้นะครับผม ถ้าพูดถึง Nintendo Switch นะครับผมเราก็จะนึกถึงไอ้จอยคอนโซลที่เป็นสีแดงสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็มีเกมเกมหนึ่งที่เป็นเกมที่เป็นไวรัลมากๆนะครับผมก็นั่นคือเกม ที่ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Ring Fit นะครับผมวันนี้ เมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นช่วงที่มีไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมจะ ซื้อรุ่นนี้แหละนะครับ Nintendo Switch นี่แหละครับผมก็เพื่อจะ มาเล่นเกมหลายๆเกมนะครับผมที่ผมชอบนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเกมที่ใช้อุปกรณ์ Ring Fit นะครับซึ่งตอนนั้นราคาสูงมากผมเคยรีวิวให้แล้วนะครับผมก็สามารถไปเปิดย้อนดูกันได้นะครับว่าราคาแรงขนาดไหนซึ่งตอนนี้มันลงมาแล้วลงมาแล้วเหลือเพียง หนึ่งหมื่น นิดๆนะครับผมแล้วก็ Ring Fit นะครับผมก็ราคาเท่ากับช่วงเปิดตัวนั่นคือประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดราคาให้นะครับผมก็น่าจะเห็นข้างหลังผมนะครับผมอุปกรณ์ accessory เยอะแยะเลยเดี๋ยวเรามารีวิวกันทีละชิ้นเลย นะครับเอาตัวแรกก่อนเลยไฮไลท์นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ Nintendo Switch นะครับก็ รุ่นที่น่าจะ เป็นที่นิยมที่สุดก็คือกล่องสีแดง นะครับตัวนี้เป็นกล่องสีแดงและนี้ก็มีอุปกรณ์มากมายนะครับแต่ว่ารุ่นที่ผมซื้อเนี่ย จาก Made in เกาหลี นะครับผม Made in เกาหลีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อืม วันนี้ ฟุ๊บนะครับผมก็ ก่อนหน้านี้นะครับผมผมก็รีวิวลง Shopee ไปแล้วเนาะ นะครับก็อันนี้เราก็มา ดูกัน ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นมอนิเตอร์เกม ตัวมอนิเตอร์เกม นะครับจอเกมก็ สวยงามนะไม่มีรอยเลย สุดยอด นะครับผม แล้วก็ที่มาด้วยกันนะครับผมก็จะเป็น จอยคอนโซลนะครับทั้งสีฟ้าและสีแดง นะครับ อ่า วางไว้ก่อน แล้วก็ ตัวต่อไปอ่าอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่ ไว้สำหรับ ประกอบนี้เป็นจอยคอนโซลนะครับผมอ่า นะครับเดี๋ยวเราว่ากันนะครับแล้วก็ อะไรอีกล่ะ อันนี้ก็จะมีเหมือนสายแพร นะครับในกรณีที่เราแยกเล่น แยกเล่นนะครับผมซ้ายขวาเนาะอาจจะมีบางเกมที่เล่นด้วยกันสองคนนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมก็จะมีตัวสายแพรตัวนี้นะครับไม่แน่ใจเรียก ว่าอะไรอ๋อสายคล้องนะครับเป็นสายคล้องที่เสียบนะครับเพื่อเล่นแบบ สอง player นี่นะครับมีให้สองตัว นะครับมีให้สองตัว นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสายอ่าอันนี้ก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ต่อเข้ากับทีวี เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับสายชาร์จเกม สายนะครับปลั๊กอ่าน่าจะเห็นว่าปลั๊กเรานะครับผมจะไม่เหมือนปกตินะครับผมเป็นปลั๊กที่ใช้ในประเทศเกาหลีนะครับผมอ่าทางนั้นก็ แถมหัวแปรงมาด้วยน่ารักจังเลย อะแดปเตอร์ export export อืม ไม่แน่ใจว่าเป็นของไทยหรือเปล่านะครับผมก็ อ่าใช้ได้พอดี นะครับผมโอเค นะครับ ในนี้มีอะไรอีกล่ะอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะเรียกว่า dot หรือเปล่า นะครับเหมือนจะเรียกว่า dot นะอ่านี่ไว้ตั้งเพื่อเชื่อมต่อกับทีวี นะครับอ่าตัวนี้นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเรามา ลองประกอบมันกัน เอามันหลบไปก่อน แรกครับผมถ้าเกิดสมมุติเรา มันเกม Nintendo Switch เนี่ยไว้สำหรับไว้ใช้พกพาเนาะ พกพาอ่านี่นี่หลายๆช่องน่าจะรีวิวกันแล้วนี่นะครับผมก็ด้านหนึ่งจะเป็นบวก ด้านหนึ่งจะเป็นลบอ่าผมจำได้ด้านบวกเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวามือจอมอนิเตอร์เป็นแบบนี้ ปึ๊บ ดูข้างหลังนะครับผมเป็น Nintendo Switch เนาะก็แสดงว่าตั้งอย่างนี้เนาะแล้วก็เสียบลงไป อ่าโหประกอบง่ายมากอ่าแล้วมันจะดังปิ๊กได้ดังกิ๊กไม่แน่ใจได้ยินกันหรือเปล่า นะครับ ผมว่าประกอบง่ายมากเลย ขนาด ใหญ่กว่า Nintendo Switch Lite พอสมควรนะครับผมน้ำหนักก็จะหนักกว่า พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นผมเคยขึ้นน้ำหนักให้แล้วล่ะ นะครับก็น่าจะหน้าตาก็จะประมาณนี้ ครับเหมือนจะแค่วางลงไปเหรอ แค่นี้เหรอ เฮ้ยมันก็จะดูดเข้าไปเลยนี่ นี่แค่นี้เอง แค่นี้เอง นี่ แค่นี้ ใส่เข้าไปกระดอท นะครับในส่วนของการเชื่อมต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะและอันนี้ก็จะเป็น ถ้าเราเสียบเข้าทีวีเนาะจอยคอนโซลก็จะใส่ โอเคนะขนาดขนาดพอดีมือนะขนาดพอดีมือเลยใช้ได้ใช้ได้อ่าแล้วก็เหมือนเดิมก็เราออกก็กดปุ่มนี้ปั๊บ อ่ะออกก่อนปุ่มนี้ปั๊บ โอเค แล้วก็ สนิทอยู่ สนิทแล้วเหมือนจะมี เพเยอะเพเยอะเล็กน้อยเนาะแต่มันก็ก็สนิทก็
Few moments later.
ก็ต่อไปก็เป็น Ring Fit พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะครับบนด้านหลังนี่ <laughs> วิธีการใช้งานเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะครับ เราซื้อกันแบบทีเดียวจบครบเลย นะครับทีเดียวจบเราก็เนี่ยถ้า full option ก็แนะนำให้ซื้อแบบผม ฟุ่มโอ้ยด้านหน้า นะจะเป็นเกมจะเป็นแผ่นเกมเนาะโอมเตรียมแถมมาด้วย ตัวแผ่นเกมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกรอบหนึ่งรอให้ผมมีอะไรนะเกม capture นะครับเกม capture ไว้สำหรับ ถ่ายมอนิเตอร์ทีวีนะครับที่เราใช้งานเนาะพร้อมกับตอนที่ผม reaction ในการเล่นของผมด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับวันนี้เรามาดูเกมกันก่อนแล้วก็ ป๊าบเปิดปึ๊บกล่องสีเหลืองขึ้นมา เป็นตัว คล้ายๆพวงมาลัย นะครับความโอ้โห สรุปโอเคนะ มันไม่ถึงกับแข็ง มาก เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ นี่ไงนี่ไง เยี่ยมยอดอยู่นะ นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสายคล้องขาเนาะ โอเคมีอยู่แค่นี้ อ่าเดี๋ยวเราลองลอง ลองไปใส่ ก็ ที่ ถ้าสังเกตดูอย่างที่ผมพูดก็คือตัวหนึ่งจะเป็นฝั่งบวกเนาะสีแดง สีแดงเนาะกับสีฟ้าเป็นฝั่งลบนะครับผมที่ ตัว Ring Fit นะครับผมตัวนี้ก็มีบอกเหมือนกันว่าใส่กับบวกนะครับบวกใส่กับบวกอย่างนี้ อ่าแล้วก็เสียบเข้าไป โอเค ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็ ใส่เข้าไปได้เลยอ๋อใส่เข้าไปเฉยๆอย่างนี้ แน่นอยู่นะ แน่นอยู่นะ โอเคเนาะอ่ะผ่านไป อันนี้เป็นเคสอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นฟิล์ม นะครับฟิล์มฟิล์มตัว Nintendo นะครับในฟิล์มกระจกนะครับผมเดี๋ยวเราไป ติดกันนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ลิงคอนเหรอลิงคอนมันคืออะไรเราดูกันหน่อย อ่าติดสกอตเทปมันแน่นหนาเนาะ อ่าลิงคอนเนาะลิงคอนอ่านี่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 เป็นอะไรอ่ะ วิ่งแถมมันสำรองมาด้วยนี่ เหมือนอันเมื่อสักครู่นี้เนาะสำรองแล้วก็ นี่เป็นอ่าของของเดิมเนาะเป็นมือจับสีดำ สีดำดำเทาๆอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นมือจับสีแดง ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะถอดมันน่าจะถอดได้นะผมว่ามันน่าจะถอดได้นะ อ่านี่ถอดได้ อ่า ถอดได้นะแล้วก็เปลี่ยนอันนี้ใส่เข้าไปแทน นะครับครับแล้วก็ ตัวนี้ ก็อ่านี่เป็นขาตั้งเนาะตัวนี้เป็นขาตั้ง นะครับขาตั้ง ไว้ตั้งกับจอมอนิเตอร์ จอมอนิเตอร์ตัวนั้นนะครับผม ข้างหลังก็จะมีขาขาตั้งนะครับเหมือนชั้นวาง เหมือนขาตั้งรูปอ่ะมีปรับปรับได้สามระดับ นะครับผมอ่าระดับในระดับสูงสุดเนาะระดับสูงสุดจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมอ่าระดับสูงสุดจะอยู่ตรงนี้แรงนี้ อันนี้คือสูงสุด เนาะสูงสุดนะครับผมอันนี้มีขารองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นระดับที่สองอ่านะครับแล้วก็อันนี้ระดับแบบนอนเอียงนี้เลย นะครับก็เราก็ใช้งานง่ายนะครับผมก็แค่วางลงไป แค่นี้ นี่ประมาณนี้ ใช้ได้ไหมพอได้นะ โอเคเอาเรื่องอยู่โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปก็เป็นกระเป๋า กระเป๋า Nintendo Switch นะครับ ด้านใน ทำอะไรได้บ้าง นี่ <laughs> ช่องเหมือนจะเป็นช่องใส่เกม นะครับผมมา ด้านใน ด้านในเป็นแบบนี้เนาะ น่าจะใส่ จอได้ ปึ๊บโอเคด้านหลังก็น่าจะเป็น accessory พวกจอยสติ๊ก นะครับ โอเคสำหรับเคสสองใส่ และก็อันนี้ก็เป็น เคสอ๋อตัวเคสเกมเคสเกม ว้าว เคสดู ก็จะเป็น ในกล่องขาวนะครับเปิดมาเราก็เจอกล่องขาวเนาะอ้าวโอ้ย เคส มาลองดูกัน โอเคนะ โอ้ แน่นแน่นแน่นอยู่นะแล้วก็ นี่ก็น่าจะเป็น อ่า วันนี้บอกบอกวิธีด้วยเนาะบอกวิธีด้วย นะครับเหมือน how to secure thin case อ๋อเวลาใส่นะครับผมต้อง เอานิ้วกดบีบลงไปอย่างนี้นะครับผมให้มันลงล็อก นะครับมาเดี๋ยวลองดูกันเนาะ ว่าเราจะต่อมันได้ไหมอ่านี่อันนี้จะเป็น กระดาษนะครับกระดาษเปียกกระดาษแห้งเนาะ อ่านี่เห็นไหม เคสมันค่อนข้างดูแล้วเหมือนจะบอบบาง อ่าแล้วก็นี้จะเป็นฟิล์ม นะครับเดี๋ยวเราลอง เรา ผมคิดว่าถ้าเรา ประกอบเคสเราต้องติดฟิล์มก่อนน่าจะต้องติดฟิล์มก่อน นะครับเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวติดไฮไลท์นะครับกล่องนี้นี่จบครบทีเดียวเลย Storage Box นะครับไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าอะไรเนาะแต่ว่ากระเป๋านี้น่าจะ work ว้าวว้าว อะไรก็ไม่รู้นะตื่นเต้นอ๋อนี่แกะง่ายมาก เก๋ เก๋มากเลยอ่ะ เวลา เวลาปิด ปิดปิดซิปนะครับผมผมแนะนำเนาะผมแนะนำเนาะเวลาเราจะใช้ซิปอย่างเงี้ย ปิด ผมไม่แนะนำให้ปิดตรงกลางนะครับให้เอียงไปทางใดทางหนึ่ง แบบนี้หรือเปะไปจนสุดอย่างนี้เลยเพื่อป้องกันเวลาเรามัน มันจะเปิดเวลาถือเนาะให้ยากต่อการเปิดหน่อย นะครับผมอ่าไม่ใช่เราปุ๊บเราก็มันก็เปิดออกเลยเฮ้ยโอเคอยู่นะอันนี้ก็สะพายเนาะสามารถรูดได้ปรับสายได้ความตามขนาดที่เราต้องการ ครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดชอบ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 จังเลย โอเค นะครับผมก็ ก็น่าจะ หมดแล้วประมาณนี้ นะครับผมก็ถ้าใครจะ เล่นนะครับเกมคอนโซล อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือนี่เลย Nintendo Switch นะครับผมก็ใช้งานง่ายดูแล้วการใช้งานมันน่าจะง่ายแล้วหลากหลายโดยค่อนข้างสนุกรวมทั้ง accessory ถ้าจะ ซื้อตอนนี้ผมแนะนำซื้อเลยช่วงนี้ช่วงนี้กำลังลงสุดๆนะครับผมลงไปในถึงจุดที่น่าจะแทบจะเท่าเปิดตัวตอนแรกเลย นะครับหมื่นนิดๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองประกอบเนาะลองประกอบกัน มา น่าจะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ รีวิวนะครับผมก็เครื่องเกมคอนโซล นะครับแบบ pocket แบบพกพานะครับผมเครื่อง Nintendo Switch นะครับผมก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมเราน่าจะมาลองเล่นตัว Ring Fit กันนะครับกับเกม Nintendo Switch นะครับต่อเข้ากับทีวีนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะ live stream กันแต่ไม่น่าจะได้สดนะครับผมโอเค ก็ถ้าชื่นชอบคลิปของเรานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของทางช่องเรานะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมจนถึงวินาทีนี้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมกับผมจะเอ๋นะครับและทีมงานJadTem Channel ทุกๆคนนะครับผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม